ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องขั้นตอนการแก้ปัญหา เรามาดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ปัญหาบางปัญหาสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ สำหรับปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้น การวางแผนการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอน จะทำให้การแก้ปัญหานั้นมีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น โดยขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้ดังนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 เด็กๆดูภาพตามได้เลยค่ะ ระบุปัญหาเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหา ว่า ต้องการอะไรนะคะ โจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะก็คือ2รวบรวมข้อมูลนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะนำความรู้ที่มีอยู่หรือหาความรู้เพิ่มเติมมาแก้ไขปัญหานั้น ต่อมา 3 วางแผนการแก้ปัญหาเป็นการวางแผนออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งอาจมีได้หลายวิธี โดยเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของตนเองนะคะ 4 นะคะแก้ปัญหา เป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามวิธีการที่เลือกนะคะ 5. ทดสอบและประเมินผล เป็นการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ที่ได้ว่า สามารถแก้ปัญหาที่ต้องการได้หรือไม่นะคะ ถัดมาตัวอย่างนะคะ พาเด็กน้อยขึ้นจรวดนะคะ มีเด็กคนหนึ่งจะเดินทาง ผ่านด่านไปขึ้นจรวดที่อยู่อีกด้านหนึ่ง แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามตาราง นักเรียนจะหาเส้นทางพาเด็กเดินผ่านไปได้อย่างไร ให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และการเดินทางต้องเดินทางขึ้นหรือลงไปทางด้านซ้ายหรือขวานะคะ ไม่สามารถเดิน ทางแนวทะแยงหรือแนวเฉียงได้นะคะอย่างนี้ก็คือตัวอย่าง นะคะ มาต่อกันนะคะ ต่อมานะคะ การแก้ปัญหาอาจทำได้หลายขั้นตอนดังนี้ 1. ระบุปัญหา โจทย์ต้องการให้พาเด็กเดินทางนะคะ เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และห้ามเดินแนวทะแยงหรือแนวเฉียง 2. รวบรวมข้อมูลสิ่งที่โจทย์ให้มาคือทางออกไปยังจรวดและค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละด่านนะคะ 3 ก็คือนะคะ วางแผนแก้ปัญหา จะพาเด็กเดิน เข้าไปอย่างไร ซึ่งมีหลายวิธีหลายเส้นทาง แต่ละเส้นทางมีค่าใช้จ่ายต่างกัน นักเรียนอาจเดินเข้าไปในด่านที่เสียเงินน้อยที่สุด และพิจารณาว่าเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่นะคะ ต่อมา4นะคะ แก้ปัญหานะคะ ทดลองเดินทางไปแต่ละเส้นทางโดยเส้นทางที่เลือกเป็นดังนี้นะคะเด็กๆดูตรงสีทึบได้เลยนะคะ จะเป็นสีทึบ นะคะ ว่าเดินอย่างไรให้ เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะคะ 5 ทดสอบและประเมินผล พบว่าเส้นทางนี้เสียค่าใช้จ่าย 10 หน่วย ซึ่งน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ จงบอกจำนวนครั้งของด่านที่ต้องเดิน นั่นก็คือเดินไป 6 ครั้ง มีเส้นทางที่สั้นกว่านี้หรือไม่ ถ้ามีทำไมถึงไม่เลือกเส้นทางนั้น คำตอบนะคะก็คือไม่มี เพราะ เส้นทางเดินอื่นๆจะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ และการเดินทางจะไม่เป็นไปตามที่เงื่อนไขกำหนดไว้นะคะ ถัดมาตัวอย่างนะคะ เป็นเกมที่ ให้ผู้เล่นเขียนตารางขนาด 3x3 บนกระดาน โดยมีผู้เล่น2คน คนหนึ่งเขียนเป็นตัว O นะคะ อีกคนหนึ่งเขียนเป็นตัว X ลงในช่องของตารางที่ไม่ซ้ำกัน โดยสลับกันเขียนนะคะ หากฝ่ายใดเขียน O หรือ X ติดกัน3ครั้งได้ก่อน ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ การเล่นเกมนี้นะคะ หากต้องการชนะนักเรียนต้องเขียน O หรือ X ให้เรียงกันได้ก่อนที่คู่แข่งจะทำได้ ดังนั้นนักเรียนต้องคิดคาดเดาสิ่งที่คู่แข่งของนักเรียนกำลังคิดด้วยนะคะ เด็กก็ดูตามตัวอย่างได้เลย จากภาพนะคะจะเป็น X นะคะที่ชนะ เพราะว่าสามารถทำ ตัว X ติดต่อกัน3ครั้งได้นะคะ ที่เรียงกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูจ๋าก็มีใบงานมาฝากเด็กๆซึ่งใบงานของครูจ๋านะคะครูจ๋ามีคะแนนให้เด็กๆนะคะ มีทั้งหมด3ใบงานนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานสัปดาห์ละ1ใบงานนะคะเราไปดูกันเลย ใบงานที่1นะคะ เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการเล่นเกม XO นะคะคำสั่ง นักเรียนเล่นเกม XO กับผู้ปกครอง โดยครั้งแรกให้ผู้ปกครองเริ่มเล่นก่อน และครั้งที่2นะคะ นักเรียนเริ่มเล่นก่อนนะคะ เด็กลอง เล่นกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ ซึ่งคำตอบนี้นะคะก็จะเป็น ได้หลายคำตอบนะคะ เด็กๆลอง เล่นได้เลยนะคะ ต่อมาใบงานที่2นะคะ ถัดมานะคะก็คือ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าช่องมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ นักเรียนเล่นเกม OX กับผู้ปกครองโดยครั้งแรกให้นักเรียนเริ่มเล่นก่อนนะคะ และครั้งที่2ให้ผู้ปกครองเริ่มเล่น เด็กๆลงมือเล่นได้เลยนะคะ ถัดมาใบงานที่3นะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการเล่นเกม OX นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามในการเล่นเกม OX ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลังจะได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร ถัดมานะคะในการเล่นเกม OX เป็นไปได้หรือไม่ ที่ เขียนเต็มทุกช่องแล้วยังไม่มีผู้ชนะ 3นะคะเกม OX สามารถเพิ่มช่องได้หรือไม่และจะเพิ่มอย่างไรนะคะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจ๋าก็ขอจบบทเรียนแค่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ